สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า นี่จ้า กับข้าวลูกวันนี้จ้า มีปลากระป๋อง มีผัดแกงใส่หมูใส่หน่อไม้ ไข่เจียวหมูสับจ้า นี่ล่ะจ้า ลูกสาวยายดีเพิ่นก็นั่งกินอยู่จ้า เดี๋ยวรัตนากับลูกก็สิตักไปกินเลยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ไปตักข้าวก่อน เอาตักกิน มีกินอะไรเอาให้ FC ดู แม่นั่งทางนี้ก็ได้ สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า กับลูกสาวยายดีจ้า สาวยายดีเพิ่นก็กินข้าวจ้า รัตนากับข้าวรัตนาจ้ะ มาจ้า มาจ้า หรือว่ามันใกล้เกินไป อุ้ย สองแม่หลวง กินข้าวเด้อจ้า มาเด้อ แม่พ่อ น้าพาด มากินผัดหน่อไม้ใส่หมู ใส่พริกแกง มีไข่เจียวหมูสับจ้า มาเด้อจ้า น้าพาด ตายาย FC ทุกคนจ้า มาเด้อจ้า โอ้ย อยากกินเบิดแล้วติลูก ข้าวฮ้อน
Jag slut.
อืม เอาอีกบ่
Nej. Jag full.
กินน้ำบ่
Jag hämtar min egen.
อืม ไปเอาน้ำจ้ะ จ้ะ กับข้าว Rattana คนเฮียปะ ของมันฮ้อนจ้า กินน้ำเปล่า น้ำมันฮ้อน ลูกสาวมากินแล้วจ้า บ่ได้กินส้มตำโดนแล้ว ส้มตำขนมจีน ฮ้อนจ้ะ มันฮ้อน ทำแล้วก็กินฮ้อนๆ เลยจ้ะ แซ่บ
Paus.
มาจ้า มาจ้า มากินต่อพี่น้อง น่ากินบ่จ้ะ นิดๆ เนี่ย
Vad?
มาทำนะ
Vad jag var.
การเข้าไปเก็บของแล้วไป ผลไม้มานั่งกินไป
Äpple.
ไม่กินข้าว
De var med. Du får den. Jag gillar när de typ har ingen sån här. Så liten.
เพิ่นกินแอปเปิ้ลจ้า น้องเยดินกินแอปเปิ้ลจ้า นี่แอปเปิ้ล ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดินนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย